สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยวันนี้เราก็มาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะพาไปดูการเคลื่อนไหวของราคาน้ำตาลนั่นเองครับก่อนอื่นจะไปฟังรายละเอียดก็ช่วยกดและก็ติดตามให้กำลังใจทางช่องด้วยนะครับผมมาดูที่น้ำตาลทรายดิบตลาดนิวยอร์กวันนี้เปิดตลาดด้วยราคาที่ไม่เปลี่ยนแปลงและก็ลดลงในช่วงลบ ศูนย์จุดหนึ่งแปด ถึงลบ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เซนนั่นเองครับราคาน้ำตาลในวันอังคารปิดลดลงพอประมาณโดยตลาดได้รับแรงกดดันจาก หลังกรมศุลกากรของจีนรายงานตัวเลขการนำเข้าน้ำตาลของจีนในเดือนพฤษภาคม ลดลงจากช่วงเดียวกันของปีที่แล้ว แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เหลือแค่ สี่หมื่น ตันประกอบกับอยู่ในช่วง ฤดูการผลิตน้ำตาลของบราซิลด้านราคาน้ำมันดิบไนเม็กก็สัญญาส่งมอบเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้นปิดตลาดลดลงลบ ศูนย์จุดเจ็ดสี่ ดอลลาร์สหรัฐหรือลบ หนึ่งจุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ ที่ระดับ เจ็ดสิบเอ็ดจุดหนึ่งเก้า ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลนั่นเองครับหลังจากเคลื่อนไหวอยู่ในช่วง หกสิบเก้าจุดเจ็ดหก ถึง เจ็ดสิบสองจุดสามแปด ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลนั่นเองครับมาดูราคาน้ำตาลทรายดิบตลาดนิวยอร์กตามสัญญาซื้อขายล่วงหน้าเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปิดตลาดลดลงลบ ศูนย์จุดสองหนึ่ง เซนหรือลบ ศูนย์จุดเจ็ดเก้า เปอร์เซ็นต์ ที่ระดับ ยี่สิบหกจุดสองสอง เซนหลังจากเคลื่อนไหวอยู่ในช่วง ยี่สิบห้าจุดเก้าสาม ถึง ยี่สิบหกจุดสี่แปด เซนส่วนราคาน้ำตาลตามสัญญาซื้อขายล่วงหน้าเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้นปิดตลาดลดลงลบ ศูนย์จุดศูนย์หก เซนหรือลบ ศูนย์จุดสองสาม เปอร์เซ็นต์ ที่ระดับ ยี่สิบหกจุดศูนย์สาม เซนนั่นเองครับ หลังจากการเคลื่อนไหวอยู่ในช่วง ยี่สิบห้าจุดหกสอง ถึง ยี่สิบหกจุดหนึ่งเก้า เซนสำหรับสัญญาซื้อขายล่วงหน้าเดือนอื่นๆปิดตลาดเพิ่มขึ้นในช่วง ศูนย์จุดศูนย์สอง ถึง ศูนย์จุดหนึ่งสาม เซนปริมาณการซื้อขายรวมทุกสัญญามีจำนวนทั้งสิ้นก็คือ สองแสนสามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยสอง ล็อตสัญญาน้ำตาลคงเหลือในตลาดวันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้นของน้ำตาลตามสัญญาเดือนกรกฎาคม สองพันห้ ร้อยหกสิบหก ลดลงลบ เก้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด ล็อตเหลือ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล็อตและของน้ำตาลทั้งหมดลดลงที่ลบ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบเจ็ด ล็อตเป็น เก้า แสน เจ็ดหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยยี่สิบสอง ล็อตนั่นเองครับ ราคาน้ำตาลทรายขาวตลาดลอนดอนปิดตลาดด้วยราคาที่ไม่เปลี่ยนแปลงและเพิ่มขึ้นจากวันก่อนโดยสัญญาซื้อขายล่วงหน้าเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปิดตลาดก็ไม่เปลี่ยนแปลงที่ระดับ เจ็ดร้อยหนึ่งจุดสองศูนย์ ดอลลาร์สหรัฐต่อตันหลังจากเคลื่อนไหวอยู่ในช่วง หกร้อยแปดสิบเก้าจุดสามศูนย์ ถึง เจ็ดร้อยสามจุดห้าศูนย์ ดอลลาร์สหรัฐต่อตันและราคาน้ำตาลตามสัญญาซื้อขายล่วงหน้าของเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปิดตลาดก็เพิ่มขึ้น สองจุดแปดศูนย์ ดอลลาร์สหรัฐหรือ ศูนย์จุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ที่ระดับ เจ็ดร้อยหนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ ดอลลาร์สหรัฐ ต่อตันหลังจากเคลื่อนไหวอยู่ในช่วง หกร้อยแปดสิบแปดจุดสามศูนย์ ถึง เจ็ดร้อยสามจุดสี่ศูนย์ ดอลลาร์สหรัฐต่อตันนั่นเองครับนี่ก็คือรายงานของราคาน้ำตาลในตลาดโลกและความเคลื่อนไหวต่างๆประจำ วันนี้และก็ที่ผ่านมานั่นเองครับขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมและก็รับฟังสุดท้ายเหมือนเช่นเคยใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจจะได้ไม่พลาดข่าวข่าวเรื่องราวของอุตสาหกรรมอ้อยและชาวไร่อ้อยนั่นเองครับ